หลายๆคนนะครับที่ไปงานวิ่งมานะครับเสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องหาภาพงานวิ่งจากตรงไหนเวลาที่เราวิ่งนะครับ ก็มีคนที่ถ่ายอยู่ข้างๆทางเยอะแยะมากมายอ่ะเดี๋ยวพาไปหารูปในงานวิ่งกันนะครับนะมันมีอยู่สองแพลตฟอร์มที่เราเข้าไปค้นหานะครับ ถ้าเป็นเราค้นหางานวิ่งเนี่ยนะครับ ให้ไปที่รันลานะครับ เอช ที ที พี ดับเบิลยู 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 ดอท รันลา ดอท คอม โอเค นี่ครับรันลานะครับว่าถ้าค้นหางานวิ่งเนี่ย เราก็มาค้นที่รันลานะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับว่ามีงานเยอะแยะมากมายเลย มีงานเปิดใหม่แล้วก็เราสามารถหาได้ด้วยปฏิทินเห็นไหมปฏิทินกดที่ปฏิทิน เดือนธันวามีอะไรบ้างนะครับเดือนธันวาอันนี้เดือนมกรายังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น อันนี้ค้นหางานวิ่งนะนะครับงานวิ่งแต่นะครับ ถ้าเราจะไปค้นหารูปภาพล่ะนะครับหารูปภาพเราจะไปหาจากที่ไหนโอเค เดี๋ยวขอย้อนก่อนแป๊บหนึ่งขอย้อนก่อนนะอ่าไปที่หน้าหลักเลยครับอ่ะเราหาได้สองเราจะพิมพ์เข้าไปหาได้สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็ photo thai run นะครับ หรือเราไปที่เว็บไซต์นะครับไทยรันเลยก็ได้อ่ะจะไปเว็บไซต์ไทยรันเลยดีกว่า T H A I ไทยรัน photo ก็ได้ไทยรันดีกว่า จะได้รู้ว่าไทยรันเนี่ยนะครับเราก็สามารถสมัครวิ่งได้แล้วก็อะไรได้หลายอย่างนะครับไทยรัน เป็นฮับที่รวบรวมงานวิ่งแล้วก็รวบรวมช่างภาพนะครับแบบนี้นะครับโอเค Race Thai Run เห็นไหมอันนี้ Race Thai Run อันนี้เป็นเว็บไซต์ย่อยดีกว่าไปที่หน้าหลักดีกว่าไทยรันนี่เว็บไซต์หลักไทยรันดูซิว่าในเว็บไซต์หลักเนี่ยนะครับในแพลตฟอร์มนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ World Wide Web Thai Run thai run เทคโนโลยีคนไทยเพื่องานวิ่งสนับสนุนโดยสกสวย่อมาจากอะไรไม่รู้อ๋อเฮ้อเฮ้อเฮ้อ about us พวกเราเลยหน้าหลักก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเรามีสามารถหาได้เป็นปุ่ม Home ติดต่อ about us นี่คืออะไร Product มีอะไรบ้าง Product Update Contact นะครับโอเคอ่ะลองเลื่อนมาดูนะครับ about us บริษัทไทยรันความสุขนักวิ่งเห็นไหมครับโอเคเนาะเริ่มดูใช้ดีกว่าใช้ลูกกลิ้งใช้โอเคแพลตฟอร์มที่สองนะครับ Product ไทยรันเห็นไหมครับมีอะไรบ้างมี Virtual Activity Platform Virtual น่าจะเป็น <coughs> แพลตฟอร์มที่คนที่จัดงานวิ่งมาช่วยนะครับ พิกโมรี ดอท คอม เป็นคลังภาพสำหรับ งานแต่งงานโอ้ Race Thailand แพลตฟอร์มสำหรับสมัครงานวิ่งโอเคนะครับถ้าเรามาสมัครก็หาในนี้ก็ได้เมื่อกี้บอกว่าให้ไปหาที่เอ่อไหนนะ รันลาใช่ไหมรันลาก็ได้ธนาคารตอนนี้มีเยอะมากนะครับ ไทยฟิตก็มีนะครับก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันหาได้โอเค อ่าทีนี้นะครับลองเลื่อนลงมาดู มีอะไรอีกช็อปไทยรันนี่เห็นไหมช็อปไทยรันก็จะมีขายเสื้อเสื้อผ้า รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย ที่ตั้งก็อยู่ที่ แถวสเตเดียมวันหลังข้างสนามศุภชลาศัยนะครับ ก็ใครจะมา ไปดูที่ช็อปก็ได้นะครับผมเคยผ่านที่รอบนึงแล้ว Photo Thai Run เห็นไหม Photo Thai Run นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอข้าม Photo Thai Run ไปก่อนนะเรามาดู Virtual Run Thai Run อันนี้เป็นงานวิ่งที่เป็นแบบเก็บสะสมระยะผ่านเว็บไซต์นะครับวันนี้ขออนุญาตไม่เอาหน้าออกนะ รีดไทยรันสำนักข่าวไทยรันจัดเรื่องงานวิ่ง แวร์ไทยรันศูนย์รวมสถานที่วิ่งนี่เห็นไหมครับก็มีทุกอย่างที่เราหาข้อมูลได้เกี่ยวกับการวิ่ง วันนี้นะครับโอเค ไม่น่ามีอะไรละเนาะ อ่าเมื่อกี้ผมบอกว่าเราจะมาดูอะไร อ้าวทีนี้ถ้าเราจะเข้าไปหา รูปภาพที่เรา วิ่งไปแล้วนะครับ จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ไหนที่เป็นเว็บไซต์ย่อยของไทยรันนะครับก็ไปที่ Photo Thai Run นี่เห็นไหมครับ เห็นคำว่า Photo ไหมเห็นว่าไทยรันไหมโอเคนี่ Photo Thai Run อย่างนี้นะครับ Photo Thai Run แล้วไปที่แตะเข้าไปที่เว็บไซต์อ่า ให้มันโหลดนิดนึง บนหน้างาน Photo Thai Run เนี่ยก็ หน้าเว็บไซต์ก็มีเป็นลักษณะนี้นะครับแบบนี้ เข้าสู่ระบบ เอ๊ะผมเข้าสู่ระบบไปแล้วทำไมไม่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 ขึ้นให้วะ โอเคเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเข้าที่หลังเนาะเดี๋ยวหาคนหางานวิ่งก่อน นะครับ จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยจะมีคำว่าชื่องานปีที่จัดเดือนที่จัดและค้นหาได้เลยนะครับแต่ถ้าเรารู้ชื่องาน หรือไม่ได้จำชื่องานวันที่ไม่ได้เราก็สามารถนะครับ เลื่อนนะครับเลื่อน มาดูด้านล่างได้นะครับ เพราะว่ามันจะเรียงเป็นวันที่อยู่แล้วส่วนใหญ่งานวิ่งก็จัดวันศุกร์ไอ้วันเสาร์วันอาทิตย์อยู่แล้วเพราะเนี่ยนะก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้ อันนี้คืองานวิ่งที่ลงทะเบียนแล้วนะครับอ่ะ ปลายปีที่แล้ว ปลายปีพูดเสมือนไกลเลยนะครับยี่สิบหกธันวานะครับวันนี้วันที่ไหนวันนี้ยี่วันนี้วันนี้สองมกราหกห้าสมาก็ไปดู ได้ไปงานวิ่งนะครับเอาทีนี้เราลองแตะเข้าไปดูวันนั้นไปได้ไปวิ่งที่เอ่อ เดินวิ่งฮาล์ฟมาราธอนโต้ลมหนาวเขาน้ำโจรที่โรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัยนะครับ จังหวัดลพบุรีโอเคแตะเข้าไปเลย เข้าไปดู นะ ในนี้เนี่ยเราก็สามารถ หาได้แบบภาพรวมๆได้เลยโดยค้นหาจากไหนบ้าง จากใบหน้า จากเลข บี บิบของเราเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะให้คนจะลองค้นหาจาก ใบหน้านะครับ โอเคอ้าวเราอัปโหลดใบหน้าที่อยู่ใน ในเครื่องของเราได้เลย สมมุติว่า ผมอัปโหลด นี่หน้านี้นะครับ หน้าสามคนพ่อแม่ลูกนี้โอเคอัปโหลดนะดูก่อนที่ว่ามันจะขึ้นมากี่ภาพ มาแสดงผลออกมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบห้าภาพเห็นไหมครับ ขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบห้าภาพ นะ นี่เห็นไหมครับ ว่าภาพ ที่ช่างภาพที่อยู่ตาม งานวิ่งตามจุดต่างๆระหว่างเส้นทางงานวิ่งเนี่ยนะครับก็จะเก็บภาพให้เราเราก็สามารถอัปโหลดภาพนะครับ ได้นะครับ การอัปโหลดเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะลองแตะให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ลองดูกว้างๆก่อน โอเค สมมติการอัปโหลดเราต้องการภาพ ด้านซ้ายด้านไหนเดี๋ยวหาภาพก่อนสักภาพหนึ่ง โอ้โหเอาภาพที่สวยสิเลือกภาพที่สวยจังหวะที่เราอ้าปากจะไปเอาทำไม โอเค ภาพนี้ แตะเข้ามาปุ๊บมันจะมีลายน้ำเป็นเครดิตของช่างภาพของลิขสิทธิ์ของไทยรันนะครับ บอกว่าใครเป็นคนถ่ายตากล้องเล็กๆอ่าแล้วก็ อะไรเยอะแยะมากมายตรงนี้ดาวน์โหลดภาพนะครับ ถ้าแตะดาวน์โหลดภาพเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นภาพ ขนาดเล็กนะครับก็ ขนาดเล็กหกสิบบาท ขนาดใหญ่นี่แล้วคือขนาดฟรีก็คือขนาดตัวนี้ นะครับ ภาพฟรีคือตัวนี้นะครับ อันล่างสุดเนี่ยก็คือที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถแตะแล้วก็ ดาวน์โหลด ได้เลยนะครับได้เลย นะหรือเราแคปหน้าจอไปก็ได้แม่ไม่แนะนำเนาะ อย่างน้อยก็ให้เขา ได้ได้เงินบ้างนะครับโอเค นะครับโอเค นี่ก็คือ การหาภาพนะครับจากงานวิ่งที่เราไปร่วมงานวิ่งแล้วนะครับร่วมงานวิ่งแล้วโอเค นะก็ลองค้นหาดูนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ ไทยรันนะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดอท รัน หรือจะ พิมพ์คำว่า photo dot thai dot run ก็ได้นะครับ photo dot thai dot run หรือเข้าไปในเว็บไซต์ Thai Run ก็ได้ แล้วก็ ทำตามตัวอย่างเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้นะครับ โอเค อ่ะ